จ๊ะเอ๋ทุกคนพี่กิ๊กมาแล้วค่ะ มาเลยใครที่ยังเล่นหมุนฮูลาฮูปไม่เป็นนะคะ ซื้อมาแล้วก็ต้องเล่นให้ได้เนอะหลายคนแบบโหเล่นไม่เป็นสักทีเลยพี่มาค่ะ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะ เคยสอนแล้วล่ะแต่ว่าเผื่อมีผู้ติดตามใหม่ๆ อาจจะยังไม่เคยเห็นคลิปเก่ามานะคะ ลองกันอีกทีนึงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นห่วงถ่วงน้ำหรือว่าไม่ถ่วงน้ำก็ตามแต่ อันดับแรกก็คือเอาฮูลาฮูปนะคะ ใส่ลงมาที่ตัวของเราเนี่ยแหละเนาะแล้วก็กางขาออกมาให้ขนานกับไหล่ค่ะ เอาฮูลาฮูปพิงหลังของเราแบบนี้เลยนะคะ ให้ชนหลังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เหวี่ยงฮูลาฮูปไปก่อนจำไว้นะคะเหวี่ยงฮูลาฮูปก่อนที่จะเริ่มหมุนเอวค่ะ ข้างไหนก็ได้ที่เราถนัดแต่ว่ากิ๊กถนัดข้างนี้เดี๋ยวจะหมุนข้างนี้ก่อน ลองดูกิ๊กก่อนได้นะคะ หมุนปุ๊บ คือกิ๊กเอามือเหวี่ยงก่อน แล้วก็ค่อยหมุนเอว เบาๆ ไม่ต้องแรงมาก ช่วงแรกกิ๊กหมุนไม่ได้ คือเอาเอวไปก่อน แล้วหมุนเอวแรงมาก ร่วงลงเท้าแบบน้ำตาเล็ดเลยนะคะ เจ็บมากค่ะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งมาลองทำพร้อมกัน หรือถ้าเกิดว่าไม่ถนัดยังไงลองทำต่อหน้ากระจกก็ได้จะเห็นการหมุนของเราแบบชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้ลองฝึกพร้อมกิ๊กก่อนนะคะ เอาฮูลาฮูปใส่เข้าไปแล้วก็พิงฮูลาฮูปไว้ที่หลังของเราเลย จับเอาไว้ตรงกลางก่อนแบบนี้กางขาออกมาขนานทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็เหวี่ยงไปในข้างที่เราถนัดก่อน เหวี่ยงฮูลาฮูปก่อนที่เราจะเริ่มหมุนเอวเบาๆ ไม่ต้องหมุนแรงมากนะคะ มาลองดู 1 2 3 ไป เห็นไหมไม่ยากค่ะไม่ยาก คือถ้าหมุนแล้วก็จะบอกว่าไม่ยากถูกไหมแต่ใครที่ยังหมุนไม่ได้ก็คือหมุนไม่ได้จริงๆ อันนี้กิ๊กเข้าใจ ฝึกบ่อยๆ มีหลายคนส่งข้อความมาบอกกิ๊กบอก พี่หนูขอบคุณมากเลย หนูซื้อมานานแล้วพอมันเล่นไม่ได้แล้วมันก็แบบวางทิ้งฝุ่นขึ้นอย่างนั้นนะคะ หลายคนแบบเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้จริงๆ พอลองนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ วันเดียวคือหมุนได้เลยกิ๊กแบบเฮ้ยดีใจจังเลยอ่ะ คือเรามีอุปกรณ์ออกกำลังกายสนุกๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ อย่าปล่อยเขาไว้เนอะเดี๋ยวเขาเหงานะคะ หมุนเล่นบ่อยๆเนี่ยดีนะ ช่วยลดน้ำหนักกันไปได้หลายคนมากๆเลยนะคะ ลองดูคลิปเก่าๆของกิ๊กก็ได้ค่ะ น้องๆหลายคนรีวิวบอกกิ๊กเยอะมาก น้ำหนักลดไปแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็นอกจากหมุนฮูลาฮูปแล้วเนี่ยคือเขาคุมอาหารด้วยเนอะต้องทำควบคู่กันไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง หุ่นดี น้ำหนักลด ลดความอ้วนได้ดีด้วยนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้คือเป็นเทคนิคที่กิ๊กเอามาใช้แล้วรู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็ได้ผลแล้วก็หลายๆคนเนี่ยลองทำตามแล้วก็หมุนได้แบบง่ายขึ้นเยอะมากๆเลย เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ